สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การรายงานข่าวสารประจำเช้าวันที่ 19 มิถุนายนนะครับ อย่าลืมนะครับ ใครสนใจคอร์สเรียนเพื่อการเทรดข่าวสารนะครับ จะได้เทรด Forex ง่ายขึ้น สามารถติดต่อแอดไลน์มาคุยกันได้เลยครับ บริการห้อง Signal คู่สกุลเงิน ทองคำ น้ำมัน ในส่วนของตัวค่าบริการเฉลี่ยเพียงวันละ 39 บาทเท่านั้นนะครับ เรามีการไลฟ์สด 3 รอบต่อ 1 วัน มีกลุ่มไลน์ให้พูดคุยด้วยครับ Things Market เป็นโบรกเกอร์ที่ค่า spread ถูกนะครับ ใครสนใจงานสัมมนาดีๆ ชนะตลาด Forex ด้วยระบบ Mark II Robot ขอเรียนเชิญที่เพจ Things Market Thailand ได้เลยครับผม สถานการณ์ในช่วงเช้านี้นะครับนักลงทุนตลาดดูเหมือนว่าจะเริ่มพลิกเข้าสู่ในส่วนของตัว Risk Off นะครับหลังสกุลเงินเยนมีการปรับตัวแข็งค่าสู่ที่หน้าของตารางนะครับสกุลเงินนิวซีแลนด์ลงไปกองอยู่ที่บริเวณท้ายของตารางแล้วครับทางด้านของตัวออสเตรเลียยังอยู่ห่างกับนิวซีแลนด์อยู่เลยนะครับยังอยู่ติดกับ JPY บริเวณช่วงหน้าของตารางแต่ว่า ออสเตรเลียปรากฏว่าไม่ค่อยมีพละกำลังมากมายเท่าไหร่ครับดัชนีฟิวเจอร์สในช่วงเช้ายังคงบวกอยู่นะครับสะท้อนให้เราเห็นว่าตลาดอาจจะยังไม่ได้มีข่าวอะไรที่ลบมากมายเท่าไหร่ครับผมตัวนี้นะครับนักลงทุนเรามีข่าวในช่วงเช้ามาหลายประเด็นเลยนะครับเรามาดูตัวเลข เปอร์เซ็นต์นะครับยอดผู้ติดเชื้อที่มีการปรับตัวสูงขึ้นก่อนนะครับอย่างของทางแคลิฟอร์เนียในสหรัฐอเมริกามีการปรับตัวเพิ่มขึ้น 2.6% เมื่อเทียบกับ 2% นะครับเป็นค่าเฉลี่ยรายสัปดาห์ครับผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่ไม่ค่อยดีนะครับถ้าแยกเป็นตัวเลขเนี่ยก็คือ 4,084 คนนะครับเมื่อเทียบกับวันก่อนหน้าคือ 3,827 ครับถือว่าตัวเลขเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นคงจะไม่ใช่ผลดีเท่าไหร่ ในส่วนของตัวเท็กซัสเหมือนกันครับมีการรายงานตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมมาสูงขึ้นนะครับผมราวๆประมาณ 3,516 รายครับทำให้ตัวเลขยอดผู้ติดเชื้อรวมทั้งหมดนะครับในเท็กซัสเนี่ยเกือบจะถึง 100,000 รายแล้วครับผม ในส่วนของค่ำคืนที่ผ่านมาประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการออกมาคอมเมนต์หลายเรื่องเลยนะครับสำนักข่าว Wall Street Journal มีการรายงานมา ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้กล่าวนะครับว่าเขามีความเชื่อว่านะครับเศรษฐกิจของเราขออภัยครับเป็นประเทศของเราใกล้ที่จะจบในเรื่องของการแพร่ระบาดของโรคโควิดแล้วนะครับแล้วก็ยังมีความคาดหวังเหมือนกันว่าในส่วนของตัว GDP เนี่ยจะมีการปรับตัวสูงขึ้นนะครับผมก่อนที่จะถึงวันเลือกตั้งครับตัวนี้เป็นคำพูดของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับทางด้านของที่ปรึกษาทำเนียบขาวนะครับคุณคาร์โลได้พูดเหมือนกันว่าพวกเราคิดว่าสหรัฐอเมริกานะครับจะสามารถที่จะฟื้นคืนสภาวะเศรษฐกิจนะครับจากความเสียหายได้เนี่ยในไตรมาสที่ 1 ปี 2021 ครับหรือว่าในปีหน้านะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวผลโพลล่าสุดนะครับจากทาง Fox News Poll มีการรายงานมานะครับว่าขณะปัจจุบันนี้นะครับคุณโจไบเดน คะแนนนำประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์อยู่ถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับเราจะสังเกตเห็นว่าคุณโจไบเดนให้ ขออภัยครับได้ 50% ส่วนประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์มีเพียงแค่ 38% จะเกิดการพลิกล็อกกันหรือเปล่า ตัวนี้ต้องมาดูกันนะครับในช่วงของข่าววันที่ผ่านมาก็มีข่าวเพิ่มเติมมาเหมือนกันครับประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะครับมีการลงนามต่อเวลาคว่ำบาตรเกาหลีเหนืออีก1ปี ถามว่าข่าวดังกล่าวส่งผลกระทบอะไรให้กับในส่วนของตัวตลาดหรือเปล่านะครับตลาดอาจจะยังไม่ได้ขานรับเกี่ยวกับข่าวดังกล่าวมากมายเท่าไหร่นะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวเมื่อวานนี้นะครับคือวันที่17 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับซึ่งถ้าตรงกับเวลาบ้านเราเนี่ยก็ประมาณ 18 มิถุนายนครับคือนายโดนัลด์ทรัมป์นะครับซึ่งเป็นประธานาธิบดีสหรัฐเนี่ยมีการยื่นหนังสือต่อสำนักงานเลขาธิการสภาคองเกรสครับเพื่อแจ้งให้ทราบว่าทำเนียบขาวได้ขยายเวลามาตรการคว่ำบาตรต่อเกาหลีเหนือออกไปอย่างน้อย1ปีนะครับโดยให้เหตุผลเกี่ยวกับว่าเขามีการกระทำที่เป็นเชิงข่มขู่นะครับตอนนี้ที่มีปัญหากันระหว่างทางเกาหลีเหนือกับเกาหลีใต้ครับผมตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดปลีกย่อยเล็กน้อยนะครับเรามาดูในส่วนของตัวตลาดหุ้น Wall Street กันบ้างดีกว่าครับในช่วงของคืนที่ผ่านมานะครับดาวโจนส์นะครับมีการปรับตัวติดลบลงไปเนี่ย 39.51 จุดถือว่าเล็กๆน้อยๆก่อนหน้านั้นคือติดลบเยอะนะครับในช่วงของการเปิดตลาดหลังจากนั้นก็พลิกฟื้นขึ้นมาเป็นบวกแล้วก็ทยอยกำลังลงไปปิดลบไปเป็นที่เรียบร้อยครับผมสำหรับในส่วนของตัวสาเหตุหลักๆแล้วเนี่ยก็แน่นอนครับว่ายังคงมีความวิตกกังวลเกี่ยวกับในเรื่องของตัวการแพร่ระบาดของโควิด -19 ครับผมแล้วก็ความไม่แน่นอนต่างๆนานานะครับในสถานการณ์ในประเทศจีนถึงแม้ว่าทางปักกิ่งเองเนี่ยจะออกมาบอกแล้วนะครับว่าเขาสามารถที่จะควบคุมในเรื่องของการแพร่ระบาดรอบที่2นี้ได้แล้วครับสถานการณ์ก็ยังต้องติดตามอย่างใกล้ชิดเลย S&P 500 นะครับมีการปรับตัวปิดบวก 1.85 จุด NASDAQ บวก 32.52 จุดครับภาพรวมโดยรวมเนี่ยก็ถือว่าตลาดสามารถพลิกกลับมาบวกได้นะครับนักลงทุนครับในส่วนของตัวข่าวนะครับที่ผมอยากจะ เสริมให้ทุกท่านอีกนิดนึงครับคือทางประเทศออสเตรเลียครับผมคือจริงๆแล้วตัวข่าวดังกล่าวต้องบอกทุกท่านแบบนี้นะครับว่าเราอาจจะยังไม่ได้รับการรายงานนะครับเพราะว่ามันเป็นการรายงานมาตั้งแต่ในช่วงของเมื่อวานแล้วครับเขาบอกว่าอันนี้ไม่ใช่เขาบอกครับหมายถึงทางสำนักข่าวมิสเตอร์แบนนะครับมีการรายงานว่า ในส่วนของทางประเทศออสเตรเลียเนี่ยนะครับมีการส่งสัญญาณที่จะปิดประเทศยาวถึงปีหน้าเลยนะครับผมก็คือปี 2564 ครับผมทางรัฐมนตรีกระทรวงการค้าออสเตรเลียนะครับนายไซมอนเบอร์มิงแฮมมีการเปิดเผยว่าออสเตรเลียเนี่ยอาจจะไม่เปิดพรมแดนประเทศนะครับเพื่อให้ชาวต่างชาติเข้าสู่ประเทศแต่อาจจะมีการผ่อนคลายข้อจำกัดให้กับทางนักศึกษาและผู้เดินทางเข้ามาเพื่อพักอาศัยในระยะยาวครับ ในส่วนของตัว มาตรการการผ่อนคลายดังกล่าวนะครับนักลงทุนครับที่จะมีให้กับกลุ่มนักศึกษาจากต่างประเทศนะครับเพราะว่ากลุ่มนักศึกษากลุ่มนี้เนี่ยสามารถสร้างรายได้ให้กับทางออสเตรเลียมากเป็นอันดับที่4นะครับมีมูลค่าปีละ 6,140 ล้านดอลลาร์สหรัฐครับผมนี่เป็นรายได้หลักของประเทศตัวหนึ่งเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้ต้องติดตามเหมือนกันว่าเศรษฐกิจของออสเตรเลียนี้จะฟื้นคืนได้ไวหรือเปล่าเพราะเราจะสังเกตเห็นนะครับช่วงนี้ค่อนข้างมีปัญหานะครับตัวของออสเตรเลียกับนิวซีแลนด์มักจะลงไปกองอยู่ที่ท้ายตารางกันบ่อยๆครับผม เอาละครับและนี่ก็คือการสรุปข่าวเช้าทั้งหมดนะครับคำพูดใดถ้าผิดพลาดประการใดกับผมต้องขออภัยด้วยครับสวัสดีครับ